คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางวันเราตื่นขึ้นมา โดยไม่เหลือแรงแม้แต่จะยิ้มให้ตัวเอง เหมือนพลังชีวิตค่อยๆ รั่วไหลออกไปโดยไม่รู้ตัว ความเหนื่อยไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่อยู่ที่ใจ และเมื่อใจอ่อนล้า แม้โลกจะสว่างแค่ไหน เราก็ยังมองไม่เห็นแสง แต่ข่าวดีคือ พลังใจของมนุษย์สามารถฟื้นฟูได้เสมอ เหมือนบ่อน้ำที่แม้จะแห้งขอด แต่เมื่อฝนตกอีกครั้ง น้ำแห่งชีวิตก็จะกลับมาไหลริน วันนี้เราจะมาบำรุงจิตวิญญาณของเรากัน ไม่ใช่ด้วยอาหาร ไม่ใช่ด้วยสิ่งของ แต่ด้วยความเข้าใจในตัวเอง และการกลับมาเชื่อมต่อกับพลังภายใน จิตวิญญาณของเราคือศูนย์กลางของพลังชีวิต มันคือที่มาของความสงบ ความมั่นคง และความสุขที่แท้จริง หากใจของเรายังมั่นคง แม้โลกจะสั่นสะเทือนเพียงใด เราก็ยังยืนหยัดได้อย่างสง่างาม ลองเงียบสักครู่ หายใจเข้า ช้าๆ ลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันยังมีพลังอยู่ในตัว แค่คำพูดง่ายๆนี้ หากคุณพูดด้วยความรู้สึกจริงๆ มันจะค่อยๆ จุดแสงเล็กๆ ในใจคุณขึ้นมา การเติมพลังใจไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเท่านั้น แต่มันเกิดจากการกลับมารับรู้ว่า เรามีคุณค่า ไม่มีใครบนโลกนี้เกิดมาโดยไร้เหตุผล คุณก็เช่นกัน ทุกประสบการณ์ในชีวิต ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ คือกระบวนการฝึกจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งขึ้น เหมือนต้นไม้ที่ยิ่งผ่านพายุแรง ก็ยิ่งหยั่งรากลงในผืนดิน คนที่ดูเหมือนเข้มแข็ง ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เคยล้ม แต่เขารู้วิธีฟื้นกลับมาทุกครั้งที่ล้ม และทุกครั้งที่ลุก เขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น นั่นคือศิลปะแห่งการบำรุงพลังใจ คือการให้อภัยตัวเอง ยอมรับสิ่งที่เป็น แล้วค่อยๆก้าวต่อ ด้วยความเข้าใจมากกว่าเดิม อย่าลืมว่า ไม่มีใครจะเข้าใจเราได้ดีเท่ากับเราเอง ไม่มีใครจะรักคุณได้มากกว่าที่คุณรักตัวเอง และไม่มีพลังใดบนโลกนี้ จะเยียวยาคุณได้ ถ้าคุณไม่ยอมเปิดใจรับมัน ดังนั้น เริ่มวันนี้เลย พักจากเสียงของโลกภายนอก แล้วหันกลับมาฟังเสียงของหัวใจตัวเอง คุณจะพบว่า ภายในใจคุณมีพลังอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่เสมอ มันแค่รอให้คุณกลับมา ปลุกมันให้ตื่นอีกครั้ง ในทุกลมหายใจเข้า คือพลังใหม่ ในทุกลมหายใจออก คือการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น เพียงคุณหายใจด้วยความรู้สึกขอบคุณ ที่ยังมีวันนี้ นั่นคือการบำรุงจิตวิญญาณในแบบที่ลึกที่สุดแล้วล่ะ อย่าปล่อยให้ใจคุณแห้งแล้ง อย่าปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณเงียบงัน เพราะในตัวคุณมีพลังแห่งแสง มีพลังแห่งชีวิต ที่พร้อมจะนำทางคุณเสมอ เติมพลังใจในชีวิตประจำวัน ในแต่ละวันเราใช้พลังไปมากกว่าที่เรารู้ตัว ใช้พลังไปกับความคาดหวังของคนอื่น กับความกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง กับความเสียใจในสิ่งที่ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ และในที่สุดเราก็ลืมเติมพลังให้ตัวเอง เรามักดูแลโทรศัพท์ให้มีแบตเตอรี่เต็ม แต่เรากลับปล่อยให้หัวใจของเราแบตหมดโดยไม่รู้ตัว การเติมพลังใจไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งยิ่งใหญ่ บางครั้งแค่หยุดและอยู่กับปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว ลองมองรอบตัว เสียงลมพัด แสงแดดยามเช้า กลิ่นกาแฟอุ่นๆ สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือบทเพลงแห่งชีวิตที่คอยปลอบประโลมใจเราอยู่เสมอ เมื่อเรายอมเปิดใจรับความเรียบง่าย เราจะเริ่มรู้ว่าความสุขไม่เคยหนีเราไปไหน มันแค่ซ่อนอยู่หลังเสียงรบกวนของความคิดเท่านั้น การบำรุงจิตวิญญาณเริ่มจากการหยุดเปรียบเทียบ เพราะทุกครั้งที่เรามองชีวิตคนอื่น เรากำลังหันหลังให้ความงดงามของชีวิตตัวเอง แท้จริงแล้ว ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเติบโตอย่างสงบในเส้นทางของตัวเอง ต้นไม้ทุกต้นมีฤดูกาลของมัน บางต้นผลิดอกเร็ว บางต้นออกผลช้า แต่ทุกต้นต่างก็เติบโตอยู่ในจังหวะของมันเอง และเราก็เช่นกัน เราไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเปรียบ เพียงแค่เติบโตด้วยความเข้าใจและศรัทธาในเส้นทางของเรา บางครั้งการเติมพลังใจคือการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยในสิ่งที่เคยผิดพลาด ให้อภัยในวันที่เราไม่เข้มแข็ง ให้อภัยในช่วงเวลาที่เราไม่เป็นดั่งที่ตั้งใจ เพราะไม่มีใครใช้ชีวิตได้โดยไม่ล้ม แต่มีเพียงคนที่ล้มแล้วลุก เท่านั้นที่เข้าใจความหมายของคำว่าชีวิตจริง จิตวิญญาณของเราคือรากฐานของพลังทั้งหมด ถ้าใจเรานิ่ง ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่ ถ้าใจเราสงบ ปัญหาจะค่อยๆ แสดงคำตอบของมันเอง ดังนั้นก่อนจะเริ่มวันใหม่ ลองเงียบสักครู่ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันเลือกจะสงบ วันนี้ฉันเลือกจะคิดดี วันนี้ฉันจะมอบพลังให้ตัวเอง เสียงคำพูดนี้คือคาถาแห่งชีวิตที่เรียบง่ายแต่ส่งพลัง เพราะมันเปลี่ยนพลังงานในตัวเราทันที การบำรุงจิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัดหรือบนภูเขา แต่เกิดขึ้นได้ทุกที่ที่ใจเราตื่นรู้ ไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งรถ เดินเล่น หรือเงียบอยู่ในห้อง เพียงแค่รู้ตัวว่ากำลังหายใจ คุณก็ได้เริ่มต้นบำรุงพลังชีวิตแล้ว เมื่อใจเริ่มนิ่ง พลังจะกลับมาอย่างเงียบงาม ไม่ใช่ด้วยเสียงตะโกน ไม่ใช่ด้วยความรีบเร่ง แต่มาด้วยความอ่อนโยนและมั่นคง เหมือนคลื่นที่สงบหลังพายุ เหมือนลมหายใจที่กลับมาเป็นปกติหลังจากร้องไห้ นั่นคือช่วงเวลาที่จิตวิญญาณเริ่มหายใจอีกครั้ง อย่ารอวันที่พร้อมถึงจะดูแลใจ เพราะบางครั้งการดูแลใจคือสิ่งที่จะทำให้เราพร้อม ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน อย่าลืมเติมพลังให้ตัวเองเสมอ ด้วยการหยุดเพื่อจะได้เริ่มใหม่อย่างมีพลังอีกครั้ง การบำรุงจิตใจคือการกลับมาฟังเสียงที่เบาที่สุดในตัวเรา เสียงที่บอกว่า ไม่เป็นไร ฉันยังอยู่ตรงนี้ และฉันจะไม่ยอมแพ้ นั่นแหละ คือเสียงของพลังชีวิตที่คอยกระซิบเตือนว่า ต่อให้โลกทั้งใบหมุนไปเร็วแค่ไหน ใจของเราก็ยังมีสิทธิ์จะช้าลง เพื่อได้ยินตัวเองอย่างแท้จริง
การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แข็งแกร่ง ในทุกวัน เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด บางวันเต็มไปด้วยเรื่องดี บางวันกลับมีสิ่งไม่คาดคิดเข้ามาเหมือนคลื่นซัด สิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่หยุดคลื่น แต่คือเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นด้วยหัวใจที่มั่นคง ภูมิคุ้มกันทางจิตใจไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึก แต่มันคือการรู้เท่าทันความรู้สึก คือการเข้าใจว่า ความโกรธ ความเศร้า ความกลัว ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องขับไล่ เราสามารถอยู่ร่วมกับความรู้สึกเหล่านั้นได้ โดยไม่ต้องจมอยู่กับมัน คนที่มีจิตใจแข็งแกร่ง ไม่ใช่คนที่ไม่ร้องไห้ แต่คือคนที่เข้าใจน้ำตาของตัวเอง น้ำตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการชำระใจให้สะอาด เพื่อให้พลังใหม่ได้กลับเข้ามา และทุกครั้งที่เราผ่านความเจ็บปวดไปได้ หัวใจเราจะมีพื้นที่ว่างมากขึ้นสำหรับความรัก ความเข้าใจ และการให้อภัย จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้มตลอดเวลา แต่มันหมายถึง รู้จักพัก รู้จักนิ่ง และรู้จักปล่อย เพราะบางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้เกิดจากการสู้ แต่เกิดจากการยอมรับ การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ แต่มันคือการยอมให้ชีวิตได้ไหลไปตามทางของมัน โดยที่เราไม่สูญเสียศูนย์กลางของตัวเอง หัวใจของภูมิคุ้มกันทางจิตใจคือสติ สติคือพลังที่พาเรากลับมาที่ปัจจุบัน ให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร แล้วเราจะเลือกตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร สติไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่คือการตื่นอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อเรามีสติ ความคิดจะช้าลง อารมณ์จะอ่อนลง และเราจะเริ่มเห็นทางออกในสิ่งที่เคยดูมืดมน จิตใจที่แข็งแกร่งไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่ทุกอย่างราบรื่น แต่มันเติบโตจากวันที่เราผ่านพายุ ในวันที่ชีวิตพาเราไปเจอกับสิ่งไม่คาดคิด อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ให้ถามว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ เพราะทุกเหตุการณ์ในชีวิต คือครูที่มาในรูปแบบต่างๆ บางครูใจดี บางครูเข้มงวด แต่ทุกคนสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ภูมิคุ้มกันทางใจ ไม่ได้สร้างในวันเดียว แต่มันค่อยๆก่อตัวจากการรับมือเล็กๆในทุกวัน ทุกครั้งที่คุณไม่ตอบโต้ด้วยโกรธ คุณกำลังสร้างภูมิคุ้มกัน ทุกครั้งที่คุณให้อภัย คุณกำลังเสริมพลัง และทุกครั้งที่คุณเลือกสงบแทนที่จะวุ่นวาย คุณกำลังเติมเกราะแห่งปัญญาให้หัวใจ อย่ากลัววันที่อ่อนแอ เพราะวันเหล่านั้น คือวันที่หัวใจของคุณกำลังสร้างกล้ามเนื้อทางวิญญาณ การบำรุงใจให้แข็งแกร่ง ไม่ใช่การวิ่งหนีจากความทุกข์ แต่คือมองความทุกข์ด้วยสายตาใหม่ เห็นมัน ไม่หนีมัน แต่ไม่ปล่อยให้มันกลืนเรา และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพบว่า สิ่งที่เคยทำให้คุณร้องไห้ วันนี้กลับกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณยิ้มได้ ความเจ็บปวดที่เคยทำให้หัวใจแตกสลาย กลับกลายเป็นรอยร้าวที่เปิดทางให้แสงแห่งปัญญาส่องเข้ามา จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงความมืด แต่มันเติบโตจากการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความมืดโดยไม่ดับแสงของตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะรู้ว่า แท้จริงแล้ว ความเข้มแข็งไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่มันอยู่ในตัวคุณเสมอ เพียงแค่ต้องเรียกมันกลับคืน เมื่อใจมีภูมิคุ้มกัน โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปในทันที เพราะสิ่งที่เคยทำร้ายคุณ จะกลายเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้คุณแกร่งกว่าเดิม และนั่นคือความงดงามที่สุดของการบำรุงจิตวิญญาณ ไม่ใช่เพื่อไม่เจ็บอีก แต่เพื่อให้คุณเข้าใจ แม้ในวันที่ยังเจ็บ
แสงแห่งการฟื้นฟู การกลับมารักชีวิตอีกครั้ง บางครั้ง ชีวิตก็เหมือนคืนมืดที่ยาวนานเกินไป เรามองไม่เห็นแม้กระทั่งแสงจากปลายทาง แต่แม้ในความมืดที่สุด แสงเล็กๆ ก็ยังคงมีอยู่เสมอ มันอาจไม่สว่างจนมองเห็นทุกอย่าง แต่มันเพียงพอที่จะพาเราก้าวต่อไปได้อีกหนึ่งก้าว หัวใจของการฟื้นฟูไม่ได้อยู่ที่การลืมอดีต แต่อยู่ที่การให้อภัยตัวเองในอดีตนั้น เราไม่จำเป็นต้องลบความเจ็บปวด เพราะความเจ็บปวดบางอย่าง เกิดขึ้นเพื่อสอนให้เรารักตัวเองมากขึ้น เพื่อให้เราเห็นว่า ต่อให้โลกภายนอกพังทลาย หัวใจภายในเรายังสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้เสมอ เมื่อเราเริ่มยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แทนที่จะผลักไสมันออกไป เราจะพบว่าความทุกข์เริ่มมีรูปร่างของความเข้าใจ และเมื่อเข้าใจ เราจะเริ่มเห็นความสวยงามในสิ่งที่เคยทำร้ายเรา ลองหลับตา นึกถึงช่วงเวลาที่คุณผ่านพายุชีวิตมาได้ ตอนนั้นคุณอาจคิดว่าจะไม่รอด แต่วันนี้คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณหายใจได้ ยิ้มได้ เดินต่อไปได้ และนั่นคือเครื่องยืนยันว่า คุณแข็งแกร่งกว่าที่เคยคิดไว้เสมอ ชีวิตไม่เคยหยุดมอบโอกาสใหม่ให้ใคร เพียงแต่บางครั้ง มันซ่อนโอกาสนั้นไว้ในรูปแบบของความล้มเหลว บางครั้งสิ่งที่เราสูญเสีย คือสิ่งที่ทำให้เราได้พบกับตัวตนที่แท้จริง เพราะเมื่อเราสูญเสียสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เราจะมีพื้นที่ว่างให้สิ่งที่คู่ควรกับเราจริง ๆ เข้ามาแทนที่ การกลับมารักชีวิตอีกครั้ง คือการหยุดมองว่าชีวิตเป็นสนามสอบ แต่เริ่มมองมันเป็นการเดินทางของการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เราพลาด เรากำลังได้เรียนรู้ ทุกครั้งที่เราช้า เรากำลังฝึกความอดทน ทุกครั้งที่เราร้องไห้ เรากำลังเปิดประตูให้ความเข้มแข็งใหม่เข้ามา ไม่มีใครบนโลกนี้ที่ไม่เคยเหนื่อย แต่คนที่ฟื้นได้ไว คือคนที่รู้จักพักให้เป็น การพักไม่ใช่การหนี แต่คือการให้หัวใจได้ฟื้นแรง เพื่อจะกลับไปเดินอีกครั้ง ด้วยจังหวะที่มั่นคงกว่าเดิม ลองมองท้องฟ้ายามรุ่งอรุณสิ ไม่มีแสงอาทิตย์ดวงใดขึ้น โดยไม่มีความมืดมาก่อน หัวใจของเราก็เช่นกัน ความเจ็บปวดคือราตรี ความเข้าใจคือรุ่งเช้า และความหวังคือแสงแรกของวันใหม่ เมื่อคุณเริ่มรักชีวิตอีกครั้ง คุณจะรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ ถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า คุณมีค่าตั้งแต่วันที่ยังไม่พร้อม คุณมีค่าแม้ในวันที่ยังไม่ชนะ และคุณมีค่าเพียงเพราะคุณยังเลือกที่จะอยู่และเติบโต
ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอให้หัวใจของคุณยังซื่อสัตย์กับความหวัง แม้วันนี้จะยังไม่ดี แต่ขอให้เชื่อไว้เสมอว่า วันหนึ่ง สิ่งที่คุณอดทนรอ จะงอกงามเป็นผลแห่งแสงและพลัง
เติมเต็มพลังชีวิตด้วยใจที่สงบ เมื่อเราผ่านทุกความเหนื่อย ความเจ็บ ความหวัง และความสับสน สิ่งที่รออยู่ปลายทาง ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือความเข้าใจในชีวิต เราเริ่มเข้าใจว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการไม่ล้มเลย แต่มาจากการรู้ว่าจะลุกอย่างไร เมื่อชีวิตพาเราลงไปถึงจุดต่ำสุด หัวใจที่ผ่านรอยร้าว ย่อมเปราะบางกว่าเดิม แต่ในความเปราะนั้น มันกลับอ่อนโยนขึ้น ใจที่เคยแตกสลายไม่ได้สูญเสียความงาม แต่มันได้เรียนรู้วิธี รักตัวเองอย่างแท้จริง จิตวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่สูงส่งจนเอื้อมไม่ถึง แต่มันคือพลังของการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน คือการรู้สึกกับทุกลมหายใจ รู้ค่าของทุกความสัมพันธ์ และรู้ว่าความสงบที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ในใจที่หยุดดิ้นรน ทุกครั้งที่เราเลือกให้อภัย เราได้ปลดปล่อยพลังลบออกจากตัวเอง ทุกครั้งที่เราเลือกเข้าใจ เรากำลังบำรุงหัวใจให้เติบโต และทุกครั้งที่เราเลือกจะยิ้ม แม้ในวันที่ไม่ง่าย เรากำลังปลุกพลังแห่งชีวิตให้ลุกขึ้นอีกครั้ง ความเข้มแข็งไม่ได้เกิดจากการฝืนยิ้มในทุกวัน แต่มันเกิดจากการยอมรับทุกความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องปฏิเสธความเศร้า ไม่ต้องหลบซ่อนความกลัว แต่เรียนรู้ที่จะกอดมันไว้ด้วยความเข้าใจ เพราะเมื่อเราไม่กลัวความมืดอีกต่อไป แสงแห่งความหวังจะกลับมาเองอย่างเงียบงาม อย่าเร่งรีบจะเป็นคนใหม่ แต่ค่อยๆเดินกลับมาหาตัวเอง เหมือนต้นไม้ที่เติบโตตามเวลา ไม่ต้องแทรกแซง ไม่ต้องเร่งให้ผลออกไว แค่ดูแลให้หัวใจได้รับแสงของความเข้าใจ มันจะผลิตดอกงดงามเอง ลองหายใจลึกๆ รู้สึกถึงพลังของชีวิตที่ยังอยู่กับเราในตอนนี้ ทุกการเต้นของหัวใจคือสัญญาณว่าเรายังมีโอกาส และตราบใดที่ยังมีโอกาส เราก็ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ในทุกความเหนื่อยซ่อนคำตอบไว้ ในทุกความล้มเหลวซ่อนบทเรียนไว้ และในทุกการรอคอยซ่อนแสงแห่งความเข้าใจไว้เสมอ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราวิ่งเร็วกว่าใคร แต่มันอยากให้เราเข้าใจการเดินของตัวเอง สุดท้ายแล้ว การบำรุงจิตวิญญาณไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีโลก แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกโดยไม่หลงไปกับมัน เราสามารถอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย แต่ยังคงมีความสงบภายในใจได้เสมอ เหมือนเปลวเทียนที่ยังส่องแสง แม้รอบตัวเต็มไปด้วยลม เพราะเมื่อใจสงบ ความคิดจะชัด และเมื่อความคิดชัด ชีวิตก็จะเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แค่เริ่มต้นด้วยการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง และให้ความรักนั้นค่อยๆแผ่ไปถึงทุกสิ่งรอบตัว บทสรุปสุดท้าย หัวใจที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่หัวใจที่ไม่เคยแตก แต่คือหัวใจที่แตกแล้วยังเลือกจะรักต่อ จงเติมพลังให้ใจของคุณด้วยความเข้าใจ บำรุงจิตวิญญาณของคุณด้วยความเมตตา และอย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณเลือกจะมีความสุข นั่นคือการประกาศต่อจักรวาลว่า ฉันยังศรัทธาในชีวิตนี้อยู่ ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างสงบเข้มแข็ง และเปี่ยมด้วยแสงแห่งความหวังเสมอ ด้วยความปรารถนาดีอย่างยิ่งจากช่อง พลังแห่งจิตวิญญาณ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีมีประโยชน์ในหัวข้อถัดไป ขอบคุณครับ